สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใส่กาดแฮนด์ครับผม ครับเพิ่มความดุดันให้กับรถนะครับผมเป็นสายทัวริงนะครับ ตัวนี้ก็เป็น yamaha MT 07 นะครับผม ครับตัวนี้ลูกค้าก็ซื้อไอ้เจ้ากาดแฮนด์มาให้ใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ง่ายๆครับผม ครับอุปกรณ์ก็จะมีไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม แล้วก็ เจ้าตัวนี้นะครับ เราหมุนไอ้เจ้าตัวนี้ใส่ก่อนนะครับ ไอ้เจ้าจุกนี้นะครับ ก็จะทำมาพอดีครับ เพราะว่าด้านในจะเป็นเกลียวนะครับผม หมุนเข้าก็อย่าให้ลึกมากนะครับ เพราะว่ามันจะบิดคันเร่งไม่ได้นะครับ คราวนี้เราก็ไอ้สวมเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ประกบไอ้เจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับผม ตัวล็อกนะครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปนะครับ น็อตก็จะเป็นประแจ หกเหลี่ยมนะครับผม ส่วนเหล็กตัวนี้ก็ จะอยู่กับขากระจกตัวนี้ครับ ให้เราถอดขากระจกออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หมุนขวานะครับผม เกลียวยามาฮ่ามันจะกลับด้านนะครับ ก็ใส่ไอ้เจ้า ตัวยึดตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วหมุนกระจกเข้าไป ครับ เดี๋ยวสต็อปก่อน ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวยึดน็อตนะครับ เราก็เอา กาดแฮนด์ออกมาแบบนี้นะครับ ก็เล็งใส่นะครับ ก็หมุนตัวนี้ให้แน่นครับคราวนี้ ก็ตัวนี้ให้แน่นนะครับ แล้วก็หมุนขากระจกนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับข้างนี้ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเรามาใส่ฝั่งโน้นกันครับคราวนี้ เข้าไปก่อนเลย ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ก็ถอดกระจกออกมาครับ แล้วก็หมุนขายึดเข้ากับกระจกเหมือนกันนะครับ ง่ายๆครับผม ก็มาใส่สกรูครับคราวนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้มันจะติดนิดหน่อยให้เราเลื่อนขาตัวนี้ลงนะครับ ครับติดคาร์ดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้ง หูจับคาร์ดลงนิดหน่อยนะครับผม ถ้ายังไม่ได้เราก็มาดัดขาขึ้นก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันบางครั้งมันก็ทำมาผิดพลาดนะครับไอ้เจ้าเหล็กตัวนี้นะครับ ครับดัดขึ้นก็ ง่ายๆครับเหล็กบางๆ ก็ใส่สกรูน็อตเข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อกกระจกครับผม ก็เรียบร้อยครับคราวนี้ เดี๋ยวเรามานั่งดูกันนะครับว่ามันติดอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าติดแล้วก็ขยับเอานะครับผม ลองกำดูนะครับ ก็เรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ